สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองวาดแผนที่สู่ความสำเร็จในตลาดออนไลน์ของไทยที่กำลังโตแบบสุดๆ กันแล้วนะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยเรากลั่นมาจากข้อมูลเชิงลึกของโค้ชธุรกิจ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเก่งๆ ทั้งนั้นเลยครับ คำถามนี้แหละครับที่เป็นเหมือนกำแพงใหญ่ ๆ ของหลายๆ คนที่อยากเริ่มทำธุรกิจเลย แต่ถ้าเกิดว่าคำตอบที่ถูกต้องมันไม่ได้เริ่มที่การหาสินค้าก่อนอย่างที่เราเคยเข้าใจกันล่ะครับ เอ๊ะเรื่องนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกกันตรงนี้เลย ข้อมูลเชิงลึกจากโค้ชแบงค์สุภกฤษบอกไว้น่าคิดมากครับว่า ทางลัดที่จะพาเราไปเจอกำไรก้อนแรกได้เร็วที่สุดเนี่ย อาจจะต้องพักเรื่องสินค้าเอาไว้ก่อนเลย แล้วหันมาโฟกัสแบบเต็มร้อยเลยว่า เราจะขายของให้ใครกันแน่ และนี่คือ 5 กลุ่มลูกค้าที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนขุมทองเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย beauty แฟชั่น สายสุขภาพ คนที่รักในงานอดิเรกของตัวเองมากๆ สาย gadget เทคโนโลยี ไปจนถึงกลุ่มทาสหมาทาสแมว หรือคนรักสัตว์เลี้ยงนั่นเอง คือกลุ่มพวกนี้เนี่ยนะครับ เขาถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงมากๆ เพราะการซื้อของของเขาเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วย passion ครับ ไม่ใช่แค่ความจำเป็น แล้วคอมเมนต์นี้ก็สะท้อนภาพจิตวิทยาของลูกค้ากลุ่มนี้ได้แบบชัดที่สุดเลยครับ เรื่องจริงค่ะ เสื้อผ้าล้นตู้รองเท้าเต็มไปหมด ครีมใช้ยังไม่หมดมีมาใหม่ โอ้โห มันคือการซื้อด้วยอารมณ์ความอยากได้ล้วนๆเลย ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้กลุ่มนี้เป็นตลาดทองคำสำหรับคนขายของออนไลน์ โอเค พอเราเจอขุมทรัพย์ หรือว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ใช่แล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วพลั่วที่เราจะใช้ขุดล่ะ ซึ่งก็คือตัวสินค้านั่นเองครับ ตรงนี้แหละครับที่มีทางแยกใหญ่ ๆ อยู่ 2 เส้นทางหลักๆ เลย ก็คือการเป็นผู้นำเข้า หรือผู้สร้างแบรนด์ของตัวเอง มาดูกันที่เส้นทางแรกนะครับที่ได้รับคำแนะนำมาจากโค้ชบีเลยก็คือ การเป็นนักนำเข้าสินค้าโดยตรงจากจีนค่ะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่พิสูจน์มาแล้วว่า work จริงสำหรับคนขายของออนไลน์เยอะมาก เพราะเราสามารถเข้าถึงแหล่งสินค้าที่ใหญ่มากๆ ได้โดยตรงเลย แต่ประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือการเลือกเมืองในจีนนี่แหละครับ มันขึ้นอยู่กับโมเดลธุรกิจของเราเลยนะ ถ้าอยากจับกระแสเร็วๆ ทำแบรนด์แฟชั่น เสื้อผ้าเก๋ๆ เมืองกวางโจวคือคำตอบครับ แต่ถ้าสไตล์ของเราคือ ขายของจิปาถะ ของใช้ทั่วไป เน้นปริมาณเยอะๆ เข้าว่า ราคาถูกๆ เมืองอี้อู่จะตอบโจทย์ได้ดีกว่า ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณเมย์พรีมายาเลย ก็คือการสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาเลย ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าในยุคนี้เนี่ย กลยุทธ์การเป็นเจ้าของแบรนด์มันเข้าถึงง่ายกว่าที่หลาย ๆ คนคิดไว้เยอะมาก ๆ เลยครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ 30,000 บาท นี่คือเงินลงทุนเริ่มต้นสำหรับการเปิดตัวแบรนด์สกินแคร์ของตัวเอง อย่างเช่น สบู่หรือเซรั่มสักตัวหนึ่ง ตัวเลขนี้มันบอกชัดเลยครับว่า การสร้างแบรนด์เดี๋ยวนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่นักลงทุนรายใหญ่อีกต่อไปแล้ว แล้วถ้ามันมีอีกเส้นทางหนึ่งล่ะครับ ที่เป็นเหมือนทางลัดที่เราไม่ต้องผลิตเอง ไม่ต้องไปนำเข้าให้วุ่นวาย คุณพีทจาก You Drink I Drive เขาชี้ทางสว่างให้เลยครับ นั่นก็คือการเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับแบรนด์ที่เขาติดตลาดอยู่แล้วนั่นเอง โมเดลนี้มันดีตรงไหน คือมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสไปที่จุดแข็งของตัวเองได้เต็มที่เลยครับ นั่นก็คือเรื่องการตลาดกับการขายล้วนๆ โดยที่เราไปอาศัยชื่อเสียงของสินค้าที่ตลาดเขารู้จักดีอยู่แล้วไงครับ ไม่ต้องมาปวดหัวกับเรื่องการผลิตหรือการขนส่งเลย เป็นตัวแทนจำหน่ายยังไงให้รวยกว่าเจ้าของแบรนด์ โห แค่ฟังแนวคิดนี้ก็รู้สึกว่ามันทรงพลังมากแล้วใช่ไหมครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่าโมเดลตัวแทนจำหน่ายเนี่ยศักยภาพมันสูงขนาดไหน คือบางทีนะครับอาจจะทำกำไรได้มากกว่าการไปนั่งปั้นแบรนด์ใหม่ตั้งแต่ศูนย์ด้วยซ้ำไป แต่ไม่ว่าจะเลือกเป็นผู้สร้าง ผู้นำเข้า หรือว่าตัวแทนจำหน่าย ไม่ว่าจะเดินไปเส้นทางไหนนะครับ ผู้ประกอบการยุคใหม่ทุกคนเนี่ยต่างก็ต้องการอาวุธลับ ที่จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ฉลาดขึ้นด้วย และข้อมูลจาก Demeter ICT ก็ชี้เป้ามาชัดเจนเลยครับว่า อาวุธลับที่ว่านั้นก็คือ AI นี่เอง คือหัวใจสำคัญของการใช้ AI ให้ได้ผลลัพธ์ดีๆ เลยนะ มันคือการสั่งงานให้เป็นครับ แล้วนี่คือสูตรง่ายๆ เลยที่จะเปลี่ยน AI ให้เป็นผู้ช่วยมือโปรได้ 1. คือกำหนดบทบาทให้มันก่อน ว่าอยากให้มันเป็นใคร เช่น เป็นนักวางแผนคอนเทนต์ 2. บอกหน้าที่ที่ต้องทำ 3. ให้ข้อมูลที่จำเป็นกับมัน และสุดท้าย 4. คือระบุผลลัพธ์ที่เราอยากได้ให้ชัดเจนที่สุด ทีนี้มาดูกันครับว่า พอเอาไปใช้จริงแล้วจะเป็นยังไง จากคอนเซปต์เมื่อกี้นะครับ ลองดูคำสั่งนี้เลย แค่เราป้อนคำสั่งที่มันชัดเจนตามโครงสร้างนี้เข้าไป AI ก็สามารถสร้างโพสต์ Facebook สำหรับโปรโมทคอร์สกาแฟให้เราได้ทันทีเลย แถมยังตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆด้วย เอาละครับ หลังจากที่เราได้สำรวจเส้นทางทั้งหมดกันมาแล้ว ตั้งแต่การหาลูกค้า การเลือกกลยุทธ์สินค้า ไปจนถึงการใช้เครื่องมือยุคใหม่อย่าง AI ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะนำชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยมาประกอบกันเป็นแผนที่ฉบับสมบูรณ์ ตารางนี้สรุปโมเดลธุรกิจหลักทั้ง 3 เส้นทางไว้แบบกระชับมากๆเลยครับทำให้คนที่มีความฝันอยากทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยสามารถมองเห็นได้ทันทีเลยว่าเส้นทางไหนที่มันเหมาะกับทักษะแล้วก็เป้าหมายของตัวเองมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสายสร้างแบรนด์ สายนำเข้าจับกระแสเร็ว หรือว่าเป็นสายนักขายโดยธรรมชาตินั่นเอง เขาว่ากันว่าการเดินทางหมื่นลี้เนี่ยมันเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ และด้วยแผนที่ฉบับนี้ในมือนะครับก้าวแรกก็ดูจะชัดเจนขึ้นมากๆเลยคำถามเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ จะเลือกเดินไปบนเส้นทางไหน เท่านั้นเองครับ